ลาบโคไทยขอเสนอ อู่เพี้ยขาลาย ที่ให้ texture สะดุ้งขาลายหนึบหนับ กับความอร่อยดีวัวแท้หวานๆวันนี้เราได้ขาลายน่องหน้าวัวมา ที่เป็นน่องลายมากกว่าขาหลัง จากนั้นนำมาหั่นบางๆ แล้วเอามาเรียงให้สวยแล้วจัดถ้วยให้เต็มชาม จากนั้นนำข่าไคร้กระเทียมใบมะกรูดรากผักชีพริกแห้งปั่นด้วยเครื่องหรือจะตำด้วยครกก็ได้ และในความละเอียดหยาบเล็กน้อย แล้วนำลงหม้อแล้วคั่วไฟอ่อนๆ จึงได้กลิ่นหอมในการคั่วที่เราต้องการ จากนั้นเราเติมเพี้ยพุงหอมๆตามด้วยข่าตะไคร้เป็นชิ้นและหอมแดง แล้วรอทุกอย่างให้เดือดแล้วปรุงรสด้วยผงชูรสรสดี ตามด้วยความนัวใช้น้ำปลาร้าและเพิ่มน้ำตกความเข้มข้นได้เลือดวัวสดๆ จากนั้นนำดีวัวแท้หวานๆมาใส่เตรียมไว้ในถ้วยพร้อมขาลาย แล้วจากนั้นนำอู่เพี้ยที่เดือดได้ที่เทลงไปในถ้วยเพื่อสะดุ้งขาลาย เพื่อจะได้ texture ขาลายหนึบหนับไม่เหนียว แถมยังได้อรรถรสดีหวานๆแบบเต็มที่ บอกเลยเมนูอู่เพี้ยขาลาย เป็นเมนูทีเด็ดของลาบโคไทย ใครเห็นเป็นมาต้องสั่ง ใครอยากกินลาบที่คัดสรรวัตถุดิบดีๆ และหลากหลายเมนูเกือบทุกอาทิตย์ต้องที่นี่เลยลาบโคไทยร้านจะอยู่แถวสนามบินอุดรธานี ถนนอุดรหนองบัว อยู่ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีนาดีฝั่งขาเข้าของเมืองอุดร ติดกับบ้านกองน้ำติดกับถนนใหญ่หาง่ายมากลองมาจับเมนูลาบแซ่บๆแบบฉบับลาบโค